ซุ้มยาดองนะครับ โอ้ แต่คือแซ่บเลย ซุ้มยาดอง ครับ บ่าวเป้ ชาแนลครับ วันนี้พาพี่น้องมาจัดกีฬาสีนะครับ กับทีมงาน มาจัดกีฬาสีให้โรงงาน อยู่อำเภอน้ำพองนะครับ ก็จะเป็นกีฬาสี
ปรบมือให้กับสีชมพูหน่อย
กีฬาสี
ทรัพยากรบุคคลและทรัพยากรเสริม
กีฬาพื้นบ้าน มีการเต้นนะครับ เล่นคีบไข่แน่ วิ่งกระสอบแน่ครับ วิ่งซูเปอร์แมน
นี่ครับ
กีฬาง่ายๆ นะครับ ช่วงบ่ายอาจจะเป็นพวกฟุตซอลนะครับ
การแสดงออกอย่างเต็มที่
ฟุตซอลแล้วก็ตะกร้อ
ต่อไป
แชร์บอลนะครับ
สีเขียว เขียว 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 มาครับ สีเขียว
อยู่น้ำพองครับ
มาน้อยแต่ 100%
เขาเจ้าเอิ้นว่าโรงงานอิหยังก็น้ำตาลเปรี้ยวนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นการประกวดเต้นนะครับ
ครับ โอ้โหครับ หัวหน้าผู้นำเชียร์
นี่ก็เป็นช่วงเวลาพักเครื่องนะครับ กินข้าว กินกับข้าวกับน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นกะเพรา ขนมนะครับ เขาเจ้ามาสู่มาต้อนเพื่อมา เอาได้อยู่ได้กินดีสำบายนะครับ ขอบคุณนะครับ บริษัทนี้นะครับ ที่ไว้วางใจพวกเรามาตัดสินบอลนะครับ ช่วงพักกินข้าวนะครับ